ไม้
ไม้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 
ไม้
อย่า
ไม้
อย่า อย่า
ไม้ไม้ไม้
อย่า
ไม้
อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย
ไม้ ไม้
อย่า
ของน้อย
คุณขาว
ใช่ใช่
ต้องต้องต้องดับดรอปของให้พอกับจำนวนคน
ฮะ ครับ
ขาว
ว่า
ผมอยู่ข้างล่าง จับมือผมที
ผมลงไปมาแล้วทีหนึ่ง
ตอนนี้เรา
ไอ้จับไม่ได้ เพื่อทุกคน
วิญญาณเยอะมาก
เพื่อทุกคน เพื่อทุกคนเออ คนเพื่อทุกคน
ทางยาวไกลเป็นทางยาวไกลถ้าเหนื่อยก็โดดลงไปเลย
ตรงไปเดินตรงไป
เพื่อทุกคนทางไหนรถทางไหนต่อวะเนี่ย
เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง
ถ้าเหนื่อยก็โดดลงไปเลย
เหนื่อย
ต้องลงนี่ขึ้นนี่เหรอ
เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง
ไหนอ่ะ